พอเข้ามาแล้วนะครับ อันดับแรกเนี่ยเราก็จะเห็นเลยครับว่าตอนนี้เนี่ยผมใช้พื้นที่ไป 75 เมกแล้วนะครับ แล้วก็กำลังอัปโหลดขึ้นเรื่อยๆนะครับ โดยพื้นที่ว่างที่ให้เรามามากถึง 1024 กิกนั่นเองนะครับ ยังเหลืออีกเยอะมากจริงๆครับ เราก็ทราบกันดีแล้วนะครับว่าในตอนนี้เนี่ย Google Photo หรือว่าแอป Google Photo ของเราเนี่ยมันจัดเก็บรูปในระบบคลาวด์โดยจำกัดพื้นที่ 15 กิกแล้วใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นคุณผู้ใช้หลายท่านรวมถึงตัวผมเองด้วยก็ไม่ได้ใช้ระบบฝากเก็บข้อมูลรูปวิดีโอต่างๆใน Google Photo อีกต่อไปแล้วครับ แต่เมื่อเร็วๆนี้นายตึงหนืดไปพบแอปพลิเคชันหนึ่งครับ นั่นก็คือแอป TeraBox นั่นเองนะครับ TeraBox เป็นแอปเก็บข้อมูลไว้ในระบบคลาวด์คล้ายๆ Google Photo เลยครับ แต่ที่พิเศษก็คือเจ้าแอป TeraBox เนี่ยให้พื้นที่จัดเก็บฟรีมามากถึง1เทราไบต์หรือว่า 1024 กิกนั่นเองนะครับ โดยไม่มีการเก็บรายเดือนแต่อย่างใดนะครับ วันนี้นายตึงหนืดเลยจะมาแนะนำวิธีการใช้งานเจ้าแอปพลิเคชัน TeraBox ตัวนี้นะครับสำหรับจัดเก็บข้อมูลรูปภาพวิดีโอไฟล์ต่างๆ ไว้ในระบบคลาวด์ที่ให้มามากถึง 1,000 กว่ากิกเลยนะครับ ก่อนอื่นคุณผู้ชมสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้ได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ หรือว่าจะเข้าไปดาวน์โหลดใน Play Store ก็ได้นะครับ พิมพ์คำว่า TeraBox นั่นเองนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้งานกันเลยครับ หลังจากที่เราดาวน์โหลดติดตั้งเจ้าแอป TeraBox ตัวนี้นะครับ หน้าตามันจะเป็นแบบนี้เลยครับ เรามาเริ่มเข้าใช้งานกันเลยครับ ปึ๊บเข้าใช้งานครั้งแรกนะครับ เขาก็จะต้อนรับเราด้วยเคล็ดลับนะครับ เขาจะบอกให้เราเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเครือข่าย หรือว่าอินเทอร์เน็ต Wi-Fi ไว้นะครับ เพื่อสะดวกรวดเร็วในการสำรองข้อมูลขึ้นไปในระบบคลาวด์นั่นเองนะครับ ตรงนี้เราก็กดที่ปุ่มเห็นด้วยเลยปึ๊บหลังจากเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะเห็นว่าหน้าแรกเนี่ยจะเป็นหน้าล็อกอินครับ แต่ในที่นี้เนี่ยเรายังไม่เคยสร้างบัญชีนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยให้คุณผู้ชมมาคลิกที่ปุ่มสร้างบัญชีกันก่อนนะครับ เข้าไปเลยครับปึ๊บหลังจากคลิกเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะมาที่หน้าสร้างบัญชีครับ โดยในที่นี้เราสามารถสร้างบัญชีได้ 3 ช่องทางด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบัญชี Gmail บัญชี Facebook หรือว่าเบอร์โทรศัพท์นั่นเองนะครับ ซึ่งในที่นี้นายตึงหนึ่งแนะนำให้เป็นเบอร์โทรศัพท์นะครับ เพราะว่าเบอร์โทรศัพท์เนี่ยเป็นอะไรที่กู้คืนง่ายครับ เบอร์โทรของเราต่อให้มันหายเนี่ยเราก็สามารถไปทำซิมใหม่นะครับด้วยบัตรประชาชนของเรานั่นเอง แต่ในกรณีที่เป็นบัญชี Gmail หรือว่าบัญชี Facebook เนี่ยบางครั้งเนี่ยหลาย ๆ ท่านอาจจะจำรหัสผ่านไม่ได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นสะดวกที่สุดน่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์นั่นเองนะครับ ผมก็จะเลือกเป็นหัวข้อที่ 3 เลยครับปึ๊บหลังจากเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเป็นที่หน้าสร้างบัญชีครับ ตรงนี้เนี่ยเราจะอยู่ที่หัวข้อเบอร์โทรศัพท์นั่นเอง ในแถวแรกนะครับเขาก็จะให้เราใส่เบอร์โทรมือถือของเรานะครับ เราก็ทำการใส่เบอร์มือถือได้เลยครับ หลังจากที่เรากรอกเบอร์โทรมือถือของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นให้คุณผู้ชมมาคลิกที่ปุ่มส่งรหัสยืนยัน เพื่อให้ทางแอปพลิเคชันส่งรหัสยืนยันมาทาง SMS ของเรานั่นเองนะครับ คลิกเข้าไปเลยครับปึ๊บ โอเค รหัสมาแล้วครับ 2516 ผมก็จะเอามากรอกเลยครับ 2516 หลังจากที่เรากรอกรหัสที่ได้จาก SMS แล้วนะครับ ให้เรามาคลิกที่ปุ่มลงทะเบียนได้เลยครับปึ๊บ เป็นอันเรียบร้อยครับ ตอนนี้เราใช้เบอร์มือถือของเราในการลงทะเบียนแอป TeraBox แล้วนะครับ ต่อมาก็จะเป็นหน้าเปิดใช้งานการสำรองข้อมูลภาพถ่ายแบบอัตโนมัตินะครับ ถ้าเราต้องการให้มันสำรองข้อมูลเลยนะครับ แบบอัตโนมัติเนี่ยเราสามารถกดเข้าไปที่ปุ่มเปิดใช้งานสำรองข้อมูลอัตโนมัติได้เลยครับปึ๊บหลังจากคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะมี pop-up เด้งขึ้นมาแบบนี้ครับ ทางแอปพลิเคชันเนี่ยก็จะขอสิทธิ์ในการเข้าถึงที่จัดเก็บข้อมูลของเราเพื่อที่สำรองไว้ในระบบคลาวด์นั่นเองนะครับ เราก็คลิกที่ปุ่มเข้าใจแล้วปึ๊บจากนั้นกดอนุญาตไปเรื่อยๆนะครับ หลังจากอนุญาตแล้วนะครับ ให้เรามาคลิกที่ปุ่มเปิดใช้งานการสำรองข้อมูลอัตโนมัติอีกครั้งนะครับปึ๊บเรียบร้อยครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาที่หน้าหลักของแอปพลิเคชัน TeraBox เสร็จแล้วนะครับ ให้คุณผู้ชมสังเกตที่มุมขวาบนตรงนี้นะครับ เราจะเห็นตัวเลขนะครับ ตอนนี้เนี่ยทางระบบกำลังสำรองข้อมูลรูปในเครื่องของผมนะครับ เข้ามาในระบบคลาวด์แบบอัตโนมัติเลยครับ ต่อไปเนี่ยเวลาที่ผมถ่ายรูปนะครับ มันก็จะสำรองไว้ใน TeraBox แบบอัตโนมัติเลยครับ เดี๋ยวเราลองคลิกเข้าไปดูสถานะนะครับปึ๊บพอเข้ามาแล้วในนี้จะเป็นรายการดาวน์โหลดกับอัปโหลด อัปโหลดคือการใส่รูปจากเครื่องเราไปในระบบคลาวด์นั่นเองนะครับ ลองเข้าไปดูนะครับ ตอนนี้นะครับทางตัวแอปเนี่ยกำลังสำรองข้อมูลรูปในเครื่องผมเนี่ยซึ่งมันเยอะมากๆนะครับ เดี๋ยวย้อนกลับออกไปดูฟังก์ชันต่างๆในตัวแอปกันบ้างนะครับพอเรากลับมาที่หน้าหลักกันแล้วนะครับ เรามาดูการตั้งค่าสำคัญสำคัญที่นายตึ๋งหนืดอยากให้คุณผู้ชมทำความเข้าใจกันก่อนนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้คุณผู้ชมสังเกตที่มุมซ้ายบนครับ มันจะเป็นไอคอนโปรไฟล์ของเราครับ คลิกเข้าไปเลยครับปึ๊บพอเข้ามาแล้วนะครับ อันดับแรกเนี่ยเราก็จะเห็นเลยครับว่าตอนนี้เนี่ยผมใช้พื้นที่ไป 75 เมกแล้วนะครับ แล้วก็กำลังอัปโหลดขึ้นเรื่อยๆนะครับ โดยพื้นที่ว่างที่ให้เรามามากถึง 1024 กิกนั่นเองนะครับ ยังเหลืออีกเยอะมากจริงๆครับ และเมนูสำคัญเมนูแรกที่อยากให้ทำความเข้าใจนะครับ ก็คือสำรองข้อมูลอัตโนมัตินั่นเองนะครับ เข้าไปเลยครับปึ๊บโดยปกติแล้วนะครับทางระบบเนี่ยจะตั้งค่าให้สำรองข้อมูลรูปถ่ายแบบอัตโนมัติครับ ในกรณีที่คุณผู้ชมไม่อยากให้มันสำรองอัตโนมัติก็สามารถเข้ามาปิดตรงนี้ได้ครับ เพราะว่าบางท่านเนี่ยต้องการสำรองรูปเอง ต้องการเลือกรูปที่สำรองเองนะครับ ก็สามารถมาปิดตรงนี้ได้นะครับ ในหัวข้อต่อไปนะครับก็คือสำรองวิดีโออัตโนมัติ ตรงนี้เราจะใช้ไม่ได้ครับ เพราะว่าต้องซื้อแพ็กเกจพรีเมียม แต่ถามว่าเราสามารถสำรองวิดีโอได้ไหมสำรองได้ครับ แต่ว่าเราต้องไปเลือกอัปโหลดเองครับเดี๋ยวนายตึ๋งหนืดทำให้ดูในช่วงถัดไปนะครับ โอเคครับ ในเมนูสำรองข้อมูลอัตโนมัติก็ประมาณนี้นะครับ ย้อนกลับออกมาครับ ทุกการย้อนกลับของเมนูเนี่ยโดยปกติมันจะย้อนกลับมาที่หน้าหลักครับให้เรากลับไปที่โปรไฟล์อีกหนึ่งครั้งนะครับปึ๊บและเมนูสุดท้ายที่นายตึงหนืดอยากแนะนำให้ตั้งค่ากันนะครับก็คือเมนูการตั้งค่านั่นเองครับเข้าไปเลยครับปึ๊บหลังจากเข้ามาในเมนูการตั้งค่าของแอป TeraBox แล้วนะครับสิ่งที่นายตึงหนืดอยากให้คุณผู้ชมแก้ไขกันก็คือการถ่ายโอนไฟล์ผ่าน Wi-Fi เท่านั้นนะครับตรงนี้เนี่ยโดยปกติแล้วใครใช้อินเทอร์เน็ต Wi-Fi อยู่แล้วเนี่ยเปิดตรงนี้ไว้ก็ได้ครับแต่สำหรับใครที่โดยปกติแล้วไม่ได้ใช้อินเทอร์เน็ต Wi-Fi ใช้อินเทอร์เน็ตจากมือถือเนี่ยแนะนำให้ปิดตรงนี้ครับปึ๊บเพราะถ้าไม่ปิดฟังก์ชันนี้เนี่ยคุณผู้ชมอาจจะไม่สามารถอัปโหลดไฟล์ด้วยอินเทอร์เน็ตจากมือถือได้นั่นเองนะครับแต่แน่นอนครับถ้าเป็นไปได้เนี่ยนายตึงหนืดก็อยากให้คุณผู้ชมอัปโหลดไฟล์ผ่าน Wi-Fi ดีกว่านะครับเพราะว่ามันค่อนข้างจะรวดเร็วมากกว่าอินเทอร์เน็ตจากซิมมือถือนั่นเองนะครับเอาละครับย้อนกลับออกมาหน้าหลักนะครับเราไปดูวิธีการอัปโหลดดาวน์โหลดไฟล์ต่างๆในเครื่องเรากันบ้างนะครับในกรณีที่เราอยากเลือกไฟล์นั้นมาจัดเก็บเป็นพิเศษเลยนะครับให้คุณผู้ชมสังเกตที่ไอคอนเครื่องหมายบวกที่อยู่บริเวณมุมขวาล่างตัวนี้นะครับคลิกเข้าไปเลยครับปึ๊บหลังจากเข้ามาแล้วนะครับมันก็จะมี pop-up เด้งขึ้นมาครับให้เราเลือกชนิดไฟล์ที่เราต้องการอัปโหลดครับไม่ว่าจะเป็นรูปภาพวิดีโอเพลงนะครับหรือว่าเอกสารต่างๆนะครับเราก็สามารถเอามาสำรองข้อมูลใน TeraBox ได้ครับอย่างในที่นี้ผมยกตัวอย่างเป็นคลิปวิดีโอแล้วกันนะครับเราก็จะเข้าไปที่หัวข้อวิดีโอเลยครับปึ๊บพอเข้ามาแล้วนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นคลิปวิดีโอทั้งหมดในเครื่องของเรานั่นเองนะครับเราก็เลือกคลิปวิดีโอที่เราต้องการสำรองไว้ใน TeraBox เลยครับปึ๊บพอเราเจอคลิปวิดีโอที่เราต้องการสำรองไว้ใน TeraBox แล้วนะครับเราก็ติ๊กเลือกได้เลยครับปึ๊บ หลังจากติ๊กเลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้คุณผู้ชมมาคลิกที่ปุ่มอัปโหลดบริเวณมุมขวาล่างตัวนี้นะครับคลิกเข้าไปเลยครับปึ๊บเพียงเท่านี้นะครับไฟล์คลิปวิดีโอที่เราเลือกเนี่ยมันก็กำลังถูกอัปโหลดแล้วครับซึ่งความเร็วในการอัปโหลดไฟล์ต่างๆเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับค่าอัปโหลดของอินเทอร์เน็ตที่คุณใช้อยู่ตอนนี้นั่นเองนะครับเอาละครับแล้วในกรณีที่เราฝากไฟล์ไว้ใน TeraBox เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับในอนาคตถ้าเราอยากดาวน์โหลดไฟล์นั้นลงมาในเครื่องทำยังไงได้บ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับยกตัวอย่างในที่นี้ผมจะดาวน์โหลดคลิปวิดีโอที่ผมเคยอัปโหลดไปแล้วนะครับกลับเข้ามาในเครื่องนั่นเองนะครับเราก็สามารถมาเลือกไฟล์ที่เราต้องการดาวน์โหลดเลยครับอย่างในที่นี้ของผมก็จะเลือกเป็นวิดีโอครับปึ๊บและวิดีโอที่ผมต้องการดาวน์โหลดก็จะเป็นไฟล์นี้นะครับเราก็สามารถคลิกค้างเลือกได้เลยครับปึ๊บมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับจริงๆตรงนี้เนี่ยคุณผู้ชมสามารถเลือกได้หลายๆไฟล์พร้อมกันเลยนะครับแต่เบื้องต้นเนี่ยผมอัปโหลดไว้คลิปเดียวนะครับและหลังจากที่เราคลิกเลือกไฟล์ที่เราต้องการดาวน์โหลดแล้วนะครับให้เรามาสังเกตที่ปุ่มด้านล่างนะครับในด้านล่างนะครับก็จะมีหัวข้อดาวน์โหลดแชร์แล้วก็ลบนั่นเองนะครับในกรณีที่เราอยากดาวน์โหลดลงเครื่องเนี่ยเราก็เลือกที่หัวข้อดาวน์โหลดเลยครับปึ๊บเรียบร้อยครับไฟล์นี้เนี่ยก็จะไปอยู่ในรายการดาวน์โหลดแล้วครับแล้วสมมุติว่าถ้าผมต้องการแชร์ไฟล์นี้ไปให้เครื่องอื่นนะครับเราก็ทำคล้ายกันเลยครับเลือกไฟล์ที่เราต้องการแชร์นะครับจากนั้นนะครับพอเลือกเสร็จแล้วนะครับให้มาคลิกที่ปุ่มแชร์ด้านล่างนะครับปึ๊บหลังจากที่เราคลิกที่ปุ่มแชร์แล้วนะครับต่อมานะครับให้เราเลือกที่หัวข้อลิงก์แบ่งปันนั่นเองนะครับเข้าไปเลยครับปึ๊บ หลังจากนั้นนะครับทางตัวแอปพลิเคชันจะสร้างลิงก์ดาวน์โหลดนะครับให้เราส่งไปให้เพื่อนของเรานะครับอย่างของผมก็จะส่งไปให้แม่ปัญชาให้แม่ปัญชาดาวน์โหลดคลิปนี้นั่นเองนะครับผมมันก็จะเป็นลิงก์สำหรับดาวน์โหลดคลิปวิดีโอนี้ใน TeraBox เลยครับผมและสุดท้ายนะครับถ้าเราต้องการลบไฟล์ที่เราฝากไว้ในระบบคลาวด์ของแอป TeraBox เนี่ยเราก็สามารถเลือกลบได้เลยครับอย่างในที่นี้ผมยกตัวอย่างเป็นหัวข้อรูปแล้วกันนะครับเราก็จะเข้าไปที่หัวข้ออัลบั้มครับปึ๊บพอเข้ามาแล้วนะครับเราก็สามารถเลือกลบได้เลยครับสมมุติในที่นี้ผมต้องการลบหลายๆรูปนะครับให้คุณผู้ชมมาคลิกที่ไอคอนสี่เหลี่ยมที่อยู่มุมขวาบนตัวนี้นะครับคลิกเข้าไปเลยครับปึ๊บพอคลิกเข้ามาแล้วนะครับเราก็สามารถเลือกลบได้เลยครับหลังจากที่เราเลือกไฟล์ที่เราต้องการลบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้คุณผู้ชมมาคลิกที่ปุ่มลบด้านล่างได้เลยครับคลิกเข้าไปเลยครับปึ๊บหลังจากคลิกที่ปุ่มลบแล้วนะครับมันก็จะมี pop-up ให้เรายืนยันอีกหนึ่งครั้งครับเราก็เลือกยืนยันลบได้เลยครับปึ๊บเรียบร้อยครับเพียงเท่านี้ไฟล์ที่เราเลือกก็จะถูกลบไปแล้วครับผมและนี่ก็เป็นการใช้งานเบื้องต้นสำหรับเจ้าแอป TeraBox นั่นเองครับและนี่ก็คือแอปพลิเคชันดีๆนะครับสำหรับการสำรองข้อมูลของเราไว้ในระบบคลาวด์นะครับไม่ว่าจะเป็นรูปภาพคลิปวิดีโอนะครับให้พื้นที่มามากถึง1เทราไบต์หรือว่า 1024 กิกนั่นเองนะครับนายตึ๋งหนืดหวังว่าแอปพลิเคชันนี้จะมีประโยชน์กับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสุดท้ายนี้ฝากกดติดตามทุกช่องทางที่คุณผู้ชมได้รับชมนายตึ๋งหนืดด้วยนะครับนายตึ๋งหนืดจะนำอะไรดีๆแบบนี้มาฝากคุณผู้ชมอยู่เรื่อยๆครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนบ๊ายบาย